สวัสดีครับมาดูอีกสักชุดหนึ่งนะครับพอดีไปได้มาใหม่ ชุดหนึ่ง เหรียญเงินลงยานะครับ อาจารย์ติ๋วนะหนุมานอาจารย์ติ๋ว จังหวัดลพบุรีนะครับเนื้อเงิน อาจารย์ติ๋วเนื้อเงินลงยานะครับสร้างเก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์ หนุมานเนื้อเงินลงยา นี่เป็นลงยาแดงนะครับลงยาแดง เอา สองพันห้าร้อย บาทนะครับ สองพันห้าร้อย บาท หนุมานอาจารย์ติ๋ว หลวงพ่อจ้อยยอดธงนะครับเนื้อเงินเหมือนกัน หลวงพ่อจ้อยวัดศรีอุทุมพรนะครับเนื้อเงิน ยอดธงเนื้อเงิน พร้อมกล่อง หลวงพ่อจ้อยนครสวรรค์นะครับ เอาสักพันหนึ่งแล้วกันนะเอาพันหนึ่ง สมเด็จรูปเหมือนหลวงพ่อโตสมเด็จโต วัดถ้ำคูหาสวรรค์จังหวัดลพบุรี สมเด็จโต เอาสี่ร้อยนะครับสี่ร้อยบาท รูปหล่อหลวงพ่อพิงค์ วัดโบสถ์โก่งธนูนะครับก้นม้าอุ อุดกิ่งนะก้นม้าอุ รูปหล่ออุดกิ่ง สวยเลยนะครับสวยเดิม รูปหล่อหลวงพ่อพิงค์เอาแปดร้อยแล้วกันแปดร้อย เหรียญหลวงพ่อพิงค์ปีสองห้าศูนย์เจ็ดนะครับ พิงค์ปีสองห้าศูนย์เจ็ด ปีสองห้าศูนย์เจ็ดเนี่ยเอา เอาเจ็ดร้อยกันเจ็ดร้อย ปิดตาเนื้อนวะหลวงพ่อสาคร วัดหนองกลับนะครับลูกศิษย์หลวงปู่ทิม นี่เป็นปิดตาเนื้อนวะนะฮะ ปิดตาเนื้อนวะ ปิดตาเนื้อนวะ หลวงพ่อสาคร เอาเก้าร้อยนะครับ เก้าร้อยบาท <coughs> รูปเหมือนปั๊มสังกิตโจนะครับ ปีสองห้าศูนย์แปด พระศีล พระศิลวรคุณ เขาพระงามนะครับ ลพบุรีปีศูนย์แปด เอาแปดร้อยนะครับ แปดร้อย เอาแปดร้อยบาท เหรียญหลวงปู่คำมี ครบเก้าสิบเก้าปี ปีหนึ่งเก้านะครับ หลวงปู่คำมี เอาห้าร้อยบาท แกะสวยมากนะ ปีหนึ่งเก้า เตารีดนะหลวง พ่อโต๊ะวัดกำแพงนะครับ สายเหนียวอินบุรี เตารีด หลวงพ่อโต๊ะวัดกำแพง เอาเจ็ดร้อยบาทนะครับ ประสบการณ์ดี หลวงพ่อโต๊ะ เมื่อก่อนก็ใช้อยู่นะครับ ใครสนใจรายการไหนก็ทักไลน์มานะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ